สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่กานนามี แปด วิธีดูแลผิวจากธรรมชาติแบบประหยัดงบมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ จะมีอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ทานผักและผลไม้สดให้มากๆค่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วเนาะ แต่มักไม่ค่อยได้รับความสนใจนัก ทั้งๆที่ผักและผลไม้สดนะคะ มีวิตามินและเกลือแร่ที่ดีต่อผิวพรรณเป็นอย่างมากเลย รับรองนะคะว่าถ้าใครทานแล้วภายในสองสัปดาห์ จะเริ่มเห็นความแตกต่างในระบบการขับถ่ายและผิวพรรณ แถมตัวเองยังจะรู้สึกสดชื่นและไม่โทรมง่ายด้วยนะคะ ข้อที่สองนะคะ ลดปริมาณน้ำตาล แป้งและนมเนยนะคะ สำหรับคนที่เป็นสิวอาจจะมีสาเหตุมาจากการรับประทานของหวาน หรืออาหารที่มีแป้ง พวกนมเนยนะคะ ผู้หญิงหลายคนทานผลิตภัณฑ์จากนมวัวแล้วเป็นสิวก็มีนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่มีปัญหาผิวพรรณ มีสิวขึ้นที่ยังไม่หาสาเหตุไม่ได้เนาะ ลองลดปริมาณน้ำตาล แป้งและนมเนยในอาหารที่ทาน เพื่อที่จะทดสอบดูนะคะว่ามีผลต่อสิวหรือไม่ เพราะไม่แน่ใจนะคะ อาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะ ข้อที่สามนะคะ อาหารหมักดองบางชนิดมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ จะหมายถึงอาหารจำพวกโยเกิร์ต นมเปรี้ยว หรือแม้แต่กิมจิที่อุดมไปด้วยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ มีฤทธิ์ช่วยเสริมสร้างให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น แถมยังช่วยในเรื่องผิวอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีผลพลอยได้ก็คือช่วยลดความอยากของหวานนะคะ ข้อที่สี่ ชำระร่างกายให้สะอาด โดยเฉพาะในเมืองไทยนะ ที่มีอากาศร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ต้องเผชิญกับแสงแดด ไอร้อนควันพิษต่างๆในทุกวัน ดังนั้นการอาบน้ำก่อนนอนคือช่วยช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการชะล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายให้หมดสิ้นนะคะ เพราะสิ่งสกปรกสามารถหลบอยู่ในรูขุมขนของเราได้ เราจึงใช้เวลาในการฟอกสบู่ให้ทั่วร่างกาย นอกจากจะรู้สึกสะอาดสดชื่นแล้ว ปัญหาผิวพรรณก็จะหมดไปด้วยนะคะ ข้อที่ห้า ขัดผิวบ้าง อืม การขัดผิวด้วยเกลือสปา กากกาแฟ เบกกิ้งโซดา น้ำตาลทราย หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มีอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะคะ จะช่วยทำให้ชำระล้างคราบไคลที่ฝังอยู่ในตามรูขุมขนได้ดี เป็นการผลัดเซลล์ผิวเก่าให้ออกไป เผยผิวใหม่ให้นุ่มเนียนน่าสัมผัส ควรขัดสัปดาห์ละสองครั้งก็พอนะคะ ข้อที่หก พอกหน้าด้วยผักหรือผลไม้จากธรรมชาตินะคะ สูตรการพอกหน้าที่แสนประหยัดเลยที่ไม่เป็นอันตรายก็คือการใช้ประโยชน์จากผักและผลไม้ใกล้ตัว เพราะในผลไม้จะมี เอ เอช เอ จากธรรมชาติ ช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกจากใบหน้าของเราได้อย่างไม่เป็นอันตรายนะคะ ข้อที่เจ็ด นวดตัวด้วยน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันงา เพราะน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะมีประโยชน์ต่อผิวพรรณโดยตรง ด้วยคุณสมบัติที่ช่วยบำรุงผิวให้นุ่มนวลชุ่มชื่น กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองให้ช่วยขจัดสารพิษออกจากร่างกาย เผยผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดชื่นได้เต็มที่นะคะ ข้อที่แปด ใช้ประโยชน์จากเกลือทะเล เกลือทะเลที่เรามีติดบ้านทั่วไปก็คือตัวขัดผิวชั้นดีเลยนะคะ ที่แสนประหยัดและได้ผลดีมากๆด้วย เพราะว่าเกลือทะเลมีส่วนผสมของแร่ธาตุจากธรรมชาติ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเก่า เผยผิวใหม่สดใสกว่าเดิมนะคะ วิธีใช้ก็คือ เราอาจจะใส่เกลือทะเล หนึ่งถึงสอง ถ้วยในอ่างอาบน้ำนะ แล้วก็ลงไปแช่ค่ะ เพื่อให้วิตามินและแร่ธาตุจากเกลือทะเลซึมเข้าสู่ผิวพรรณ พร้อมทั้งช่วยกำจัดสารพิษต่างๆนะคะ ตามรูขุมขนไปในตัว นอกจาก แปด เคล็ดลับที่ว่ามานี้นะคะ สาวๆ ควรที่จะดื่มน้ำเป็นประจำทุกวัน ให้ได้ปริมาณที่เพียงพอนะคะ เพื่อที่จะให้ผิวของเรามีความชุ่มชื่นตลอดทั้งวัน แม่กานนาแนะนำว่าควรที่จะแบบจิบน้ำไประหว่างวันนะคะ ไม่ควรที่จะดื่มครั้งเดียวในปริมาณเยอะๆ เพื่อที่จะให้ผิวของเราชุ่มชื่นตลอดวันนะคะ ใครที่สามารถทำได้แบบนี้เป็นประจำรับรองเลยค่ะว่าผิวพรรณจะดีขึ้นมากๆเลย สำหรับใครที่มีเคล็ดลับนอกเหนือจากนี้ สามารถที่จะพิมพ์มาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แม่กานนาก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กานนาสำหรับในการทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะสำหรับวันนี้แม่กานนาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย